สวัสดีค่ะ จินตนาแฟนเพจนะคะ แฟนเพจทุกท่าน วันนี้จะมาแนะนำการทำวิธีการที่ลูกค้าใส่ซื้อเดรสมานะคะ แล้วใส่เนี่ยตรงอกตรงเนี้ยมันเหลือนะคะ เนี่ยมันเหลือ เหลือแบบว่าพอพออกดันแล้วมันเหลือ แล้วก็ตรงคอเนี่ยนะคะ มันก็เหลือ ทีนี้วิธีการเก็บนะคะ ของเราเราก็จะเก็บตรงตรงอกเนี่ยเข้าใช่ไหมคะ เนี่ยแล้วก็เวลาลูกค้าลองตัวเราก็จับจับดึงไปอย่างนี้นะคะ ถ้าอกมันตึงก็คือโอเคนะคะ ทีนี้เราก็จะต้องมาเลาะแขนนะคะ แขนสองข้างออกนะคะ เพื่อที่จะเก็บตรงนี้เข้ามานะคะ อันนี้เข้ามาประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อันนี้นะคะ ที่เราติ๊กไว้ ใช้ชอล์กติ๊กไว้นะคะ เราต้องเลาะวงแขนออกมานะคะ วงแขนด้านหน้า เลาะออกมาทั้งสองข้างนะคะ เลาะไปถึงเส้นไหล่ เส้นไหล่ วิธีเลาะก็คือดึงมันเป็น อ่า ด้ายโค้งนะคะ เราก็ดึงที่เป็นด้ายเย็บเนี่ย ตัดให้เป็นจังหวะนะคะ แล้วเราก็ดึงขึ้นนะคะ เนี่ย ก็จะดึงง่ายเลาะให้หลุดออกมานะคะ ค่ะ เมื่อเราเลาะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะจับ จับตัวเสื้อ อันนี้เป็นชิ้นคอใช่ไหมคะ อันนี้เป็นชิ้นอก เราก็จับตัวเสื้อนะคะ มาเกยกันให้ ให้เหมือนที่เขาทำมาตอนแรกนะคะ เอาเข็มหมุดกัดไว้ก่อนนะคะ ทั้งสองข้าง กรณีนี้นะคะ ถ้าลูกค้ามาบอกว่า อก อกหลวม อกหลวม คำว่าอกหลวมของลูกค้าเราจะไปแก้ใต้อกไม่ได้นะคะ เราต้องแก้ตรงจับตรงจุดที่ที่มันเหลือนะคะ เนี่ย เราก็จับอันนี้มาเกยกันอย่างนี้นะคะ เกยกันไว้เพื่อดึงคอเนี่ย ให้ให้ลงมานะคะ ให้ลงมาแบบว่า คอมันเหลือตรงเนี้ย เวลาเขาใส่แล้วมันเหลือ เวลาเขาผูกโบที่คออ่ะมันเหลือ วิธีแก้ไขต้องแก้ให้ตรงจุดนะคะ ถ้าลูกค้าบางทีลูกค้าโทรมาถามอกเหลือ อกเหลือ เก็บยังไงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย บางทีมันไม่ใช่จุดที่ ที่ว่าช่วงช่วงอกเราเหลือนะคะ มันจะเป็นอกอกข้างหน้านี่นะคะ อกข้างหน้าของตัวเสื้อ บางทีลูกค้าเขาพูดไม่ถูกนะคะ ช่างต้องดู พอเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเย็บ พอได้แล้วเรามาเย็บ ล็อกไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องโค้งเข้า แขน กลับไปเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เรียกว่าเย็บ ล็อกไว้ ใช้เข็มหมุดกัดแล้วก็เย็บล็อกอีกทีนึงนะคะ เย็บเสร็จแล้วลองยกดูนะคะ ลองยกดูก่อนเนี่ย จับไหล่ จับไหล่แล้วลองลองยกดูนะคะ ว่า อกของลูกค้าเนี่ย ถ้าลูกค้าใส่ เอา เอามือเราอะดันตรงอกลูกค้าเนี่ย ขึ้นไปอย่างนี้นะคะ ว่ายังเหลืออยู่ไหม ถ้าไม่เหลือเราก็ ไปจัดการโค้ง โค้งเลยนะคะ ก่อนจะโค้งเรามาเข้า เข้าแขนก่อนนะคะ เนี่ย เอาแขนเข้ามาใส่กับวงแขนที่เราเลาะออก ทีนี้ เสื้อตัวนี้มันเป็นแขนรูดนะคะ รูดข้างบน พอเราเก็บคอหน้าเนี่ย อ่า มันหดเข้ามาใช่ไหมคะ แขนเนี่ยมันก็จะใหญ่ เราสามารถที่จะจับแขนเนี่ย รูดดันเก็บเข้าไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องไป ปาดทิ้ง เพราะว่าแขนตัวนี้เขาเป็นแขนที่แบบย่นฟูฟ่องอยู่แล้วนะคะ เนี่ย เราจับยัดจีบเข้าไปได้เลย แล้วเราก็เย็บเลยนะคะถ้าวิธีของช่างซ่อมผ้าเนี่ย จะ ไม่ได้เนานะคะ จะจับเย็บเลย แต่ถ้าเป็นงานหน้าร้านน่ะ จะต้องเนาก่อนนะคะ แต่ส่วนมากช่างที่ดูเราก็ไม่ใช่ช่าง หน้าร้านมั้ง หรือว่าดูทุก อาชีพก็ไม่ดูนะ แต่เราก็ดูคนอื่นนะคะ ไม่ใช่ไม่ดู ดูคลิปของคนอื่นเหมือนกัน พอเสร็จแล้วเราจะมาติเจียนอันนี้ออกนะคะ ส่วนที่ยื่นออกมา ยื่นออกมาที่เราเก็บ ทำสองข้างให้เหมือนกันนะคะ ทำสองข้างให้เหมือนกัน จับจีบย่นได้เลย จับจีบยัดเข้าไปอย่างนี้นะคะ จับยัดเข้าไป ผลักเข้าไปในตีนผีนะคะความย่นเขาก็จะเหมือนที่ ที่ตอนแรกที่เขา ย่นรูดมา จับย่นได้เลย เสร็จแล้วเรากลับออกมาดูก่อนก็ได้นะคะ ก่อนที่เราจะไปโค้งกลับออกมา กลับออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เนี่ย ก็จะมีปีกมีอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมด เนี่ยนะ เนี่ย ตรงนี้คือตรงที่เราเก็บนะคะ ตรงที่เราเก็บ ที่อกเหลือ เรากลับมาดูเพราะว่าเราจะดูวงแขนเนี่ยว่าเขาถูกถูกหักเข้าไปเยอะหรือเปล่า ถ้าหักเยอะเราต้องตีให้เป็นแบบว่าเรียบๆนะคะ เสร็จแล้วเราเอาไปโค้งนะคะ เสร็จแล้วมาโค้งได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะเจียนก่อนก็ได้ แต่ช่างจะโค้งเลยนะคะ เพราะว่าใบมีดมันจะมีปาดอยู่แล้ววิธีเก็บหน้าอกที่เหลือนะคะ อกที่เป็นเหมือน อ่า คอกว้างๆ ที่เหลือก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้ามีซับในเราก็เลาะออกให้เข้าเป็นแขนธรรมดานะคะ เพราะว่าเย็บกลับซับในบางทีเรามาทำทีหลังมันทำยาก มันจะทำเหมือนตัวต้นแบบไม่ได้ วิธีเก็บอกก็จะมีเท่านี้นะคะ ก็เนี่ยกลับออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ กลับออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยเราเก็บตรงนี้เนี่ยสองข้างเนี่ยที่อกลูกค้าเหลือนะคะ วิธีเก็บก็จะมีเท่านี้นะคะ อันนี้สำหรับมือใหม่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ